สวัสดีค่ะ <laughs> โอ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวากัน <laughs> อยู่ในกลางป่าผู้เดียวค่ะ อันมาเก็บเห็ดค่ะ เห็ดอัน เห็ดเพิงหลายหลายค่ะ ตอนนี้พอเห็ดมันปูค่ะข้อยคิดว่าเห็ดมันปูล่ะ เหลือง เอ่อ ขาใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ไปเบิ่งไปเบิ่ง เนี่ยค่ะ เห็ดมันปูแม่นละเนาะนี่ อุ้ยดอกบักใหญ่ เบิ่งดูค่ะ คิดว่าสิบ่พอซะแล้วนี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเก็บกล่องไว้ก่อน นะจอมันดับ เก็บกล่องไว้ก่อนนะคะเนาะ เดี๋ยวจะมาตัดขา คือมีหน่อยแต่ฮะ อืมได้หมู่หนึ่งอยู่ แต่สวยดอกงามงาม มึงดูพุ่นน่ะป๊าด ขาแม่ สะอ่อน พุ่นน่ะพุ่นน่ะ บาน ป๊าดมันดอกใหญ่แฮงแท้ ขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขา โอ้ย หาเห็ดก็คือยังเสี่ยงเลขล่ะค่ะ <laughs> คือยังเฮาอันซื้อเลขแหละ ถ้าป่าใดมีก็จังว่าโชคดี โอ้ย ได้เห็ดมันปูละ เด้อค่ะเด้อ มันบานจนสิเฒ่าแล้ว โอ้ย สิเอากล้องลงไปใกล้ๆ อืม ดู นี่ โอ้ย เห็นบ่ค่ะ คือหน่อยแท้มันคือบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆเนี่ย ป๊าด เบิ่งดูค่ะ ค่ะ เดี๋ยวหาอีกเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พออีกหมู่หนึ่ง หมู่หังบ่หมู่ใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าเห็ดสวย นี่ ป๊าด อวบแฮง เก็บกองไว้ ค่อยพ้อมันมีอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างขวามืออยู่ นี่ค่ะ โอ้ย สะอ่อน เขาสั้นสั้น <laughs> ค่ะ โอ้ยโอ้ยเบิ่งเบิ่ง อุ้ย มึงดู ได้ดอกงามแบบนี้ โอ้ย คุ้มค่าค่ะ คุ้มค่า คุ้มค่า ปาด เบิ่งดอกนี่ <laughs> ปาดปาด ปาด <laughs> ใหญ่แฮง โอ้ย แมงมุม โอ้ย สะอ่อน เพีย กล้องมันเข้าไปบ่ได้ นะ ปาดโถ ได้ส่ำนี้ก็เอา เก็บเล็กผสมหน่อย <laughs> มึงดูค่ะ เนี่ยค่ะ งามแฮงดู ตัดขาก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้กลุ่มสามสี่ดอกอยู่ แต่มันดอกใหญ่เด้อค่ะ ดอกใหญ่มันโอเคอยู่ <laughs> สวย สมบูรณ์ดีให้ หญ้าอันอยู่นี่มันชุ่มชื้นดีดี ฝนมันหัวกระเซ้าตกมั้ง เพราะมันยังเปียกๆอยู่นะ เนี่ยค่ะ โอ้ย สวย งามหลาย <laughs> มองนี่มีสองดอกเพื่อนๆ ป้าดแต่มันดอกใหญ่เด้อค่ะ ว้า โอ้ย ใหญ่แฮง สวยสวย อยู่ใต้หญ้ามอส คือมีหน่อยแท้น้อเนาะ <laughs> ย่างไก่เห็ด <laughs> โอ้เมีย ขึ้นเขาเมีย ย่างไก่เห็ด <laughs> เห็ดผึ้ง งามแฮงค่ะ โอ้ยเมีย เขากระซันสัน แต่ว่าขึ้นไปอีกมันจะเป็นถนนเด้ ค่อยขึ้นไปว่างหัน มันสั้นแต่แถวนี้ซื่อ แต่ขึ้นไปเทิงๆสุดเราเป็นถนน บ่เป็นตาย่านค่ะ โอ้ย งามผุนดอกหนึ่ง <laughs> เสียงยัง อัน เสียงก็ยังคนยะคน เสียงก็ยังคนยางเหยียบไม่เห็น เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ค่ะ พออีกดอกหนึ่ง <laughs> อุปุอยู่ โซนนี่โซนเห็ดผึ้ง พูนอีกดอกหนึ่งเห็นแล้ว โอ้ยโอ้ย ได้ยินเสียงคือยังอัน ยังคนเหยียบไม่แห้งนี่แหละ ว่ามันเสียงเจ้าของนะ <laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะก็ระแวงสิล่ะ ขอให้เป็นคนก็พอ <laughs> นี่อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย นี่ค่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู น้ำไหล ได้สองดอกเห็นไหมคะ ป๊าดเบิ่งค่ะพี่น้อง พอแล้วค่ะ สมใจแล้ว <laughs> มีแต่ดอกใหญ่ๆ พอดีที่ว่าเขาได้ยินเสียงอะเนาะ เขาได้ยินเสียงอัน คนเหยียบไม้แห้งแม่นอีหลี <laughs> ข่อยย้าน พู้นน่ะ ข่อยย้านเด้ว่างั้น ข่อยก็เลยฮ้องเบิ่งแต่เพิ่นบ่ตอบ <laughs> เพิ่นย่างย่างมาพ้อกันพอดี เก็บแม่งข่อยบ่มาพ้อหมู่นี่ ถ้าแม่นเพิ่นย่างมาพ้อหมู่นี่ข่อยบ่ได้ซ้ำนี่ เห็นบ่คะ ข่อยย่างมาพ้อก่อนเพิ่น <laughs> ป๊าดหมู่บักใหญ่ มีอีกค่ะ โอ้ยโอ้ยข่อยว่าสิบ่พ้อเห็ดมันปู ใต้นี่ใต้นี่ ค่อยๆหาค่ะ เขาสั้นสั้น มาค่ะมาเก็บบัดนี้ เก็บก่อนเก็บก่อน <laughs> ข่อยมาพ้อก่อนเพิ่น ก็แม่นเพิ่นย่างมานี่ โอ้ข่อยคือสิบ่ได้ <laughs> ตื่นเต้นหลายเด้อบาดนี้ มาค่ะเก็บเก็บ ข่อยสิตั้งกล้องไว้เด้อค่ะ เออ เพิ่นก็ได้เห็ดหลายอยู่ นี่ค่ะ เก็บกล่องไว้ก่อน เนาะ จังไปตัด ป๊าด ข่อยย่างมาพ้อก่อนเพิ่น <laughs> ยายเรามาเก็บ ยายฝรั่งมาเก็บ ป๊าด เบิ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สงสัยเราพ้ออยู่เทิงๆคือกัน อัน เขามันสั้นก็จริงค่ะ แต่ว่าขึ้นไปเทิงๆขึ้นไปสุดแล้วเป็นถนนค่ะ ก็เลยบ่เป็นตาย้าน ไปฟ้าวเก็บก่อน ป๊าด จนว่าเฒ่า พู้นน่ะ ใหญ่หลาย พู้นน่ะ ฟ้าวเก็บฟ้าวเก็บ โอ้ย โล่งใจค่ะ มีคนเก็บ <laughs> ย้านเนาะ เงียบสนิทเลย ว้าย เสียงเหยียบไม้แห้งเนี่ยเว้ย ตื่นแล้วเนาะ ย้านอัน ถ้าเป็นคนโอเคอยู่เด้ เราเก็บอยู่เทิงๆ แสดงว่าสิมีอีกหมู่หนึ่งอยู่เทิงๆ หมู่เห็ดนี่ค่ะ เหลืองอลาม คุมท้องค่ะ ปานว่าท้อง เหลืองอลาม ปาดปาดปาด เป็นเทื่อแรกที่ได้เก็บเห็ดหมู่ใหญ่ปานนี้ เออ แล้วเก็บอยู่เทิงๆอีหลี <laughs> ปาดโถ สักวัน เก็บกล่องไว้ก่อนค่ะ ไปตัดอยู่อัน ไปตัดอยู่กระท่อมก็ได้ เนี่ยค่ะ โอ้ยคานเก็บเอาแล้วมันเน่าก็มีค่ะเพื่อนๆเบิ่งเบิ่งโอ้ยสะอ่อน โอ้ยเอาได้บ่นี่เน่า อันนี้เน่าค่ะบ่เอา เอาแต่อันที่มันกินได้ป๊าดอยู่สุนสวรรค์เด้อต้องเลือกเอา เออเราเก็บอยู่เทิงๆอีหลีอืมแสดงว่ามันสิออกยาวลงมาฮอดพี่ได้เนาะพุ่นน่ะป๊าดจนว่าบานแล้วเนาะพุ่นน่ะจนบานว่าย่างเก็บเห็ดมาขอให้พ่อเป็นหมู่ในเด้อสันดอก สมหวังอยู่ค่ะ <laughs> สมหวัง สมหวังสมหวัง ได้ในสิ่งที่ต้องการดูดูว่ามันกรอบป๊าดถ้าหมู่ข่อยมาเห็นนางคือสิดีใจ <laughs> โทรไปหายายนีอยู่ โอ้ย ลูกเราเปิดเทอมแล้ว เรามาบ่ได้แล้ว ต้องเป็นปีหน้าค่ะ ถ้าเพิ่นมาบ่ได้ปีนี้ก็ต้องปีหน้าจังมา อันยายนี่เราสงสัยเราสิอยู่นี่แหละ มันมีบ้านหลายหลังอยู่อยู่นี่ เป็นอันอัน summer house ไหม สงสัยเพิ่นสิมานี่แหละมาหาเห็ด บ้านเพิ่นอยู่ไกลเนาะ อืมงามเฮียงค่ะ อ่ะกองไว้ก่อน เอ้ยเห็นบ่ค่ะอ้าสะอ่อนหลายคัก โอ้ยหักป๊าดเบิ่งดอกมันป๊าดเบิ่งดูพูนน่ะ <laughs> เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บยายเราย่างแสดงว่าทางนี้สิมีเพิ่นสิหาแล้วล่ะ แต่ว่าข้อยก็หาคือเอาล่ะ <laughs> เก็บกล่องไว้ก่อนป๊าดเบิ่งดูเหลืองอลาม งามตามึงดูดูโอ้ยบ่ได้ถ่ายทอดสดกลุ่มนี่อัดวิดีโอเขาจ้ะตาจังบ่ลายค่ะสั่นตาลายโอ้ยนี่ค่ะป๊าดมึงดู อืมแต่ดอกงามๆสะอ่อน <laughs> ยายลอยอีนี่มันบอกกับไผสิว่าได้บุ <laughs> มันเป็นคนสะแว่นหรอกค่ะ ฟังสำเนียงว่า อืมมึงดูมึงเด้อ ฟังสำเนียงบ่แม่นคนสะแว่น แต่ก็ดีใจมีหมู่เก็บ <laughs> ดีใจอยู่ ปาดมึงดูค่ะ สุดยอด บ่ต้องไปย่างไก่อีกแล้ว อืม งามแฮง พู้นน่ะ โอ้ยหัก พู้นน่ะ โอ้ย ถ้าถือกล้องเสียมันยังเห็นชัด ตั้งกล้องมันอยู่ไกล มันบ่ได้ดังใจ พู้นน่ะ อืม สุดยอด สุดยอดแห่งความงาม กรอบๆพร้อม ทั้งอวบทั้งกรอบค่ะ พู้นน่ะ เสียอยู่ค่ะ โอ้ยโอ้ยขา ขาจัง โอ้โอ้ <laughs> กำลังสิขาจังหั่น เออ ขาหนาวเดี๋ยวนี้ โอ้ยอยู่ใต้ไม้ เอาขาจัง โอ้ยห่างเลย งอขาบ่ได้ โอ้ย เปลี่ยนท่านั่งก่อน บ่อยากให้ขาจังมันเจ็บ โอ้ยโอ้ย ถ้าขาจังมันสิเจ็บ มันสิลงยาก เส้นมันสิตึง ตึงคัก เนี่ยค่ะ อืม มุนซ้ำ อู้ย มึงดูจนเฒ่า <laughs> เดี๋ยวจังไปตัดขาอยู่บ้านก็ได้ เออ อยู่อันกระท่อมก็ได้ แต่เราก็เอาเศษ เศษขามันมาถิ่มในป่าให้เรา อืม จะมันเหยียบ เดี๋ยวจังไปตัดขาค่ะ นะคะ สองกอง ตอนแรกก็ตัดไปย่างดีละ เดี๋ยวจังไปตัดค่ะ หาฝนมันตก ฝ้าวหา ฝ้าวออกจากป่า <laughs> นะคะ แต่ดอกใหญ่ๆ หมานคักค่ะเมื่อนี้ <laughs> ได้เก็บเห็ดมันปูพร้อม <laughs> หมานคักหมานคัก เห็ดเหลืองๆก็ยังเห็ดละโงกนี่หลายหลาย คือเห็ดละโงก แบบเดียวเห็ดละโงกเลยหังบ่กล้าเก็บดอก เก็บบ่เป็นเห็ดอะนะ ย่านถึกเห็ดเบี้ย เพราะอยู่นี่เขาบ่กินเนาะ อยู่นี่เขาบ่กินเห็ดก็ยังเห็ดละโงกแหม แต่อยู่อเมริกาเห็นเพิ่นเก็บอยู่ดอก อืมบานจนเฒ่า ได้หมู่บักใหญ่เต็มถุงพอดี <laughs> เต็มถุงกระดาษ เต็มถุงกระดาษ สมใจแล้ว น้ำอบแห้งก็บ่ได้เอามา สมใจแล้ว หาอีกค่ะ หาอีก <laughs> ได้แค่นี้แหละ เดี๋ยวหาอีกเนาะค่ะเนาะ พออีกแล้วค่ะ <laughs> ประมาณนี้หมู่น้อยๆ แสดงว่ายายเราย่างไก่ เพราะเราย่างมาทางนี้อยู่เด้ ผู้เฒ่าตาบ่ดีดอก <laughs> ถึงเพิ่นสิมาแล้วเราก็หาได้คือเก่า โอ้ย อันนี้คือบ่งามแท้ นี่ค่ะ โอ้ย หัก อืม เห็ดอยู่นี่มีแต่ดอกใหญ่ๆ พู้นน่ะ สะอ่อน ป๊าด มีแต่อันอวบๆ บ่จ่อยบ่แห้งคืออยู่สุนสวรรค์ พู้นน่ะ โอ้ย อันนี้บ่สวย โอ้ย อืม โอ้ยโอ้ยขาจัง เส้นเอ็นมันตึงขึ้น ต้องคอยระวังค่ะ บ่ซั้นมันสิเจ็บ พู้นน่ะ งามคัก อืม โอ้ย ถึงพายกระเป๋า จั่งซี้เป็นตามันหาอยู่ ดอกใหญ่จั่งซี้ อืม เบิ่งเบิ่ง โอ้ย ดอกหัก พู้นน่ะ อุ้ยดอกงามคัก โอ้ ขาได้เครื่องเดียว อัน นี่ กำลังขึ้นค่ะเห็ด ปาดเบิ่งดู สะอ่อน ขาใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่ได้เว้าเล่นนะเนี่ย พูดน่ะ สิไม่สะอ่อนได้ไงพันใหญ่เลยเนี่ย ค่ะเดี๋ยวหาอีกค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง Oh my god เอ้า ยายเราก็เห็นติ เราก็ย่างวนอยู่แถวนี้อยู่ ปาด แล้วย่างไก่ เดี๋ยวเด้อ แสดงว่าเราย่างไก่ค่ะ พูดน่ะ จะดอกใหญ่ๆ แล้วคือบ่ย่างมาหม่องมันถือหม่อง เนาะ ปาด <laughs> สะอ่อนแล้วแล้วย่างอยู่ใกล้ๆกว่าเองเด้อนี่ โอ้ยเห็ดอันนี้ก็มี โอ้ยไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เห็ดกินได้ โอ้ย มึงดูมึงดูเห็ด นี่แม่นเราบ่เอาเห็ดอันนี้ติ เราบ่รู้จักเห็ด มันปูติฮะ เป็นไปได้บ่ สงสัยเราสิหาแต่เห็ด เห็ดผึ้งให้ได้บุ อืมอันนี้ แม่นเราสิเก็บแต่เห็ดผึ้ง ปาดมื้อนี้หาเห็ด หาเห็ดมันปู ปาดมีแต่ดอกใหญ่ๆเว้าแฮง โอ้ยมึงเด้อ ปาดเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ สะอ่อน บ่เคยพ้อหลายปานนี้จักเที่ย อืม นี่มันยายเราบ่เก็บให้ได้บุ แล้วย่างเนี่ยย่างวนอยู่แถวน่ะ เราบ่รู้จักเขาได้บ่นี่ เพราะเราบ่แม่นคนสเวน นี่เราบ่เห็นข้อยก็บ่รู้ ก็บ่เป็นหยังค่ะข้อยเก็บเอา บ่เห็นสร้างเรา อืมมึงดู มีอีกบ่ ดอกหนึ่ง ว้า ปาด จักสิร้องเพลงหยัง ถุงกระดาษก็สิเต็ม ข้อยแยกถุงซั่นเด้ ข้อยย้านเห็ดผึ้งมันทับมุน <laughs> ดู บ่ได้เอาถุงน้อยมาอีก โอ้ย บ่คิดว่ามันสิมีเห็ดอันนี้แหม เนาะ คิดว่ามันสิพ้อ เอาแต่ถุงมาใส่เห็ดผึ้งโลด โอ้ย นะ ค่ะ พ้ออีกสองดอก <laughs> เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง โอ้ย อ่า โอ้ย ยายเราเอาแต่เห็ดผึ้ง ข้อยเห็นเราปาดแต่เห็ดผึ้ง เออ บ่เอาเห็ดมันปูก็ดี ข้อยสิได้เก็บ <laughs> เนาะ โอ้ย สวยให้ อืม พุ่นน่ะ ข้อยเห็นเราปาดเบิ่งแต่เห็ดผึ้ง สงสัยเราสิอยู่แถวนี้ล่ะ โอเค โอ้ย แบตเตอรี่สิเบิดค่ะ เดี๋ยวเด้อหาแนวชาร์จก่อน แบตก็สิเบิดค่ะ อัน เนาะ พ้อเห็ดดอกนี่ <laughs> ตุปุอยู่ แบตมันสิเบิด กล้องก็ได้ เดี๋ยวอัน สายชาร์จบ่ได้เอามา โอ้ย มีแบตสำรองอยู่แต่สายชาร์จบ่เอามา งามแฮงไปหาอีก มึงค่ะ เห็ดอันนี้ก็หลายเนี่ย ขาวๆเนี่ยค่ะ หลายหลายเป็นหมู่เลยอยู่นี่ แต่ว่าข่อยบ่เก็บค่ะ อัน เพียทั้งพี่ก็หลาย จ้ะ กำลังออกค่ะเบิ่ง เห็ดอันอิหยังเกาะ เนี่ย เนี่ยค่ะ หลายคักนี่ เป็นหมู่เลย แต่ว่าข่อยบ่เก็บ ข่อยหาเก็บแต่เห็ดมันปูกับเห็ดผึ้ง อู้นออกไปพุ่นพุ่นพุ่น ลงไปพุ่น <laughs> เก็บหลายๆก็บ่รู้จะไปไว้หม้องใด ใส่จั่งใด เนาะ คลิปนี้ได้ข่อยสิย่างหาอีกอยู่ค่ะ นี่เด้อค่ะเบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่เห็ดมันปู มีแต่ดอกงามๆค่ะ อันนี้เทออกนี่กล่องอันเนี้ยเลยเด้อเนี่ย มันอยู่ในถุง แล้วก็ได้เห็ดผึ้ง นี่ค่ะ เดี๋ยวสิย่างหาอีกอยู่ค่ะ เพราะแบตมันสิเบิด เฮ้ย เป็นแต่เอาป่ะนี่ <laughs> เบิ่ง ดึงเบิ่ง งามแท้ โอ้ยได้อยู่ค่ะได้อยู่ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตั้งกล้องก่อน อย่าหัวทิ่มเด้อกล้องเอ้ย <laughs> ปัดขาก่อน เอ้ย งามสะออนเห็ด สะออนเห็ดป่านี่ค่ะ อืมได้อยู่ค่ะ <laughs> เห็นดอกเห็ดบ่ค่ะ ตุปุอยู่ <laughs> เว้ย มีไอ้สันเด เดี๋ยวอันเอามีดก่อน ป่าเป็นตาย่านนะ อยู่ในป่าผู้เดียว ปัดค่ะ บ่ฝ่าวค่ะ <laughs> บ่ฝ่าวคือยังตะกี้พอเฮาค้างคืนเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อถ้าเบิ่งช่องจงคนผู้เวียงเด้อค่ะ ฝากช่องจงคนผู้เวียงนำแหน่เด้อค่ะ <laughs> บ๊ายบาย。